6 วิธีทำให้หลับสนิทมากขึ้น เคยไหมครับว่า นอนก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ตื่นมาก็ยังงัวเงีย แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ยังนอนไม่พอสักทีนะครับ วันนี้จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับมาบ้างนะ การนอนเนี่ย ถ้านอนยังไงให้หลับสนิทนะครับ หลับสนิทมากถึงจะนอนแล้วได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ วันนี้ก็เลยนำมากับ 6 สุดยอดวิธี ทำให้หลับสนิทมากขึ้นมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เพราะเชื่อไหมครับว่าหลายท่านเนี่ยก็นอนนะนอนเยอะวันละ 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แต่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเหมือนกับไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่นะ ปัจจัยหนึ่งก็อาจจะมันอาจจะมีหลักจากหลายเหตุผลนะครับ อย่างเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่อ้วนนะครับ แล้วก็กรนนะ ทำให้เหมือนนอนไม่หลับอ่ะ เวลาร่างกายขาดออกซิเจนมันก็ตื่นแบบเนี้ย มันก็หลับไม่ลึกหลับไม่สนิทตลอดคืนหรือหลับไม่มากหลับไม่ลึกพอแบบเนี้ยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะนอนผิดท่าผิดทางทำให้การหายใจนั้นอาจจะไม่สะดวกนัก ก็ทำให้นอนหลับไม่สนิท หรืออาจจะเกิดจากความร้อนก็ได้นะ เช่นอากาศร้อนมากๆแบบเนี้ย แล้วก็ ถ้าไปอยู่ในที่ที่แบบไม่มีแอร์ หรือว่าอากาศอบห้องอบอะไรต่างๆ ก็อาจจะทำให้สะดุ้งตื่นหรือตื่นออกมาเป็นช่วงๆ ทำให้รู้สึกว่าหลับไม่สนิทหรือหลับไม่สบายตลอดทั้งคืน จริงๆมีจากหลายปัจจัยนะครับ หรือว่าที่นอนแบบนี้ไม่สะอาด ก็ทำให้บางทีก็รู้สึก อยากจะฮัดเชย รู้สึกแบบว่าหลับไม่สนิทอะพูดง่ายๆ เพราะว่านอนแล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวแบบเนี้ยนะ จริงๆปัจจัยมันมีหลายอย่างมากนะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึง 6 วิธีทำให้หลับสนิทมากขึ้นมาเล่าให้ฟังกันนะ หรือ sleeping better นะ หลับได้ดีมากขึ้น ข้อแรกเลยครับ ข้อหนึ่งเลยที่จะทำให้เรานอนหลับได้สนิทมากขึ้นก็คือการนอนให้เป็นเวลา นอนให้เป็นประจำนะครับ หรือ bedtime routine and schedule นะ ก็คือนอนหลับให้เป็นประจำในเวลาเดิมๆ เช่น ถ้าเรานอน 4 ทุ่ม ตื่น 6 โมงก็นอนอย่างเงี้ยนะครับ สร้าง schedule แล้วก็ routine ของการนอนเอาไว้นะ ความสม่ำเสมอเนี่ยแหละ จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรานอนหลับ แล้วก็นอนหลับได้ดี นอนหลับได้สม่ำเสมอนะครับ หรือนอนหลับได้มากขึ้นได้ดีขึ้นนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเป็นประจำเนี่ย สั่งตัวเองเป็นประจำ หรือทำให้มันเกิดเป็นรูทีน เป็นสเกดูล เป็นวินัยนะครับ การนอนหลับนั้นก็จะส่งผลนะครับ ทำให้ เรานั้นถึงเวลานั้นแล้วก็หลับนะ ถ้าเราสามารถสร้างกระบวนการตรงนี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้คุณนั้นหลับสนิทมากยิ่งขึ้น หรือหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับ ข้อต่อมานะครับข้อ2บางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่มีกำลังกายเหลือเยอะนะเช่นทำงานโดยการนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะครับแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องสร้างกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองออกกำลังกายขึ้นมานะครับก็อาจจะมีหลากหลายวิธีแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยบางคนชอบไม่ต้องไปไหนนะออกกำลังกายในที่ร่มเล่นโยคะนะครับหรือว่าออกกำลังกายแบบเป็นกิจกรรมในร่มต่างๆนะครับที่มีการเคลื่อนไหวนะหรือว่าบางคนเนี่ยชอบไป outdoor นะครับก็คือวิ่งนะเดินนะครับปั่นจักรยานว่ายน้ำเล่นบาสเกตบอลนะครับเตะฟุตบอลต่างๆพวกนี้ก็คือเป็นกลไกที่ทำให้ ได้ออกกำลังกายนะเมื่อเราได้ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้เรานั้น พักผ่อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเคยมีประสบการณ์เนี้ยก็คือไปออกกำลังกายนะเล่นเทควันโดในตอนเย็นทุกๆวันนะแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็ตัวเปียกทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็กลับมาก็หลับสนิทเลยนะก็เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณนั้นหลับได้ดีขึ้นหรือ sleeping better นะเพราะว่าถ้าคุณต้องการที่จะนอนหลับให้ลึกลึกมากขึ้นหรือนอนให้หลับดีขึ้นเนี่ยหลายคนเกิดปัญหานี้ก็คือนอนเยอะแล้วล่ะวันละ8ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงนะแต่ตื่นมาก็รู้สึกว่าเหมือนกับยังนอนน้อยอยู่นะแต่จริงๆแล้วมันน่าจะเกิดจากการที่ เราอาจจะมีพลังงานเยอะเหลืออยู่เยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปออกกำลังกายเพื่อให้ขับเหงื่อออกมานะก็จะทำให้เรานั้นนอนหลับได้สนิทมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่3แล้ว ข้อที่3นะครับ ก็คือ การจัด environment ให้ พร้อมสำหรับการนอนนะบางคนเนี่ย ไปนอนนะครับแล้วก็เอาสมาร์ทโฟนไปนั่งกดเล่นแชทเล่น IG เล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือว่าเปิดอีเมลดูงานอย่างเงี้ย ทำแบบนี้บ่อยๆนะก็เท่ากับคุณก็ไม่ได้นอนนะ ไปไปมาๆกะว่าจะดูแป๊บเดียวก็ดูไปชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะแล้วก็มีความกังวลนู่นกังวลนี่นะครับทำให้นอนหลับไม่สนิทเพราะฉะนั้นแล้วการสร้างสิ่งแวดล้อมสำหรับการนอนให้พร้อมในการนอนเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญนะเตียงนะครับหมอนผ้าห่มสะอาด น่านอนไหมนอนสบายหรือเปล่านะครับแล้วก็อุณหภูมิในห้องเป็นอย่างไรนะถ้าอากาศร้อนจัดๆเนี่ยก็เปิดแอร์ให้อุณหภูมิอยู่ใน อุณหภูมิที่เรารู้สึกสบายนะครับบางคนก็อาจจะ25องศา20องศาบางคน28องศาก็แล้วแต่คนนะแล้วก็มีผ้าห่มมีที่นอนมีปลอกหมอนที่สะอาดแล้วหมอนที่สะอาดแล้วรวมไปถึงห้องก็ต้องมืดสนิทด้วยนะพูดง่ายๆก็คือจัดสิ่งแวดล้อมสำหรับการนอนให้ดีทำให้เรานั้นนอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่เราสามารถที่จะลองมองดูนะครับว่าไอสิ่งแวดล้อมสำหรับการนอนเรามันดีอย่างนะเตียงความสะอาดนะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะแล้วก็ความมืดนะห้องมืดๆเนี่ยก็จะทำให้หลับได้ลึกมากยิ่งขึ้นหลับได้ดีด้วยพวกนี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นหลับได้ลึกหลับได้ดีหรือ sleeping better นั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับข้อที่4แล้ว ข้อที่4จะเป็น ข้อที่ อาจหลายคนก็อาจจะ ควบคุมกระบวนการคิดต่างๆไม่ได้บางคนมีงานติดพันมีเรื่องความสัมพันธ์ติดหรือเรื่องประเด็นอะไรที่ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่าต้องคิดฟุ้งซ่านคิดไม่หยุดคิดไปคิดมาแบบนี้นะครับแม้แต่เอาหัวลงนอนแล้วก็ยังคิดอยู่นะหรือมีเรื่องกังวลหลายๆเรื่องเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้หลับสนิทได้ดีก็คือการที่เราจะต้อง พูดง่ายๆก็คือว่าปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพราะเวลานี้เป็นเวลานอนนะครับหลายคนก็อาจจะใช้วิธีในการที่จะ นั่งสมาธินะครับหรือว่ากำหนดจิตนะเพราะว่าการที่เราจะหยุดกระบวนการคิดให้อยู่ที่กับที่ได้เนี่ยก็คือการกำหนดจิตนะอาจจะกำหนดจิตเอาจิตมาจับที่ลมหายใจเข้าออกบริเวณท้องน้อยพองออกยุบเข้าก็ได้นะตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวกำหนดจิตให้เราหยุดการฟุ้งซ่านแล้วก็เมื่อเราหยุดกระบวนการตรงนั้นได้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะพักผ่อนได้ลึกซึ้งมากกว่าบางคนมีเรื่องปวดหัวเต็มไปหมดเรื่องคิดมากเต็มไปหมดนอนลงไปสมองก็วิ่งอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะหลับได้สนิทจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้หลายๆคนเนี่ยถ้าไม่ฝึกจริงๆก็ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างยากนะหลายๆคนแต่ว่าถ้าใครไปฝึกสมาธิมาแล้วเนี่ยเราก็ สามารถที่จะปล่อยวางแล้วก็กำหนดลมหายใจให้หยุดนิ่งได้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือ คำว่าเอาจิตมาหยุดนิ่งคือเอาจิตมาจดจ่อที่ลมหายใจแบบนี้นะครับไม่ให้จิตเราแกว่งไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับแล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะถ้าเราสามารถที่จะ ปล่อยวางนะครับเรื่องต่างๆได้เนี่ยก็จะทำให้เรานั้นนอนหลับสนิทหรือ sleeping better มากกว่าแต่ก่อนที่เคยเป็นนั่นเองละครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่5แล้ว ข้อที่5จะพูดถึงเรื่องการกินบ้างนะครับบางคนนั้นน่ะกินอาหารเยอะนะครับหรือกินก่อนนอนบางคนกินกาแฟนะซึ่งคาเฟอีนพวกนี้ก็จะมีส่วนนะครับทำให้เราบางทีเรานอนหลับ นอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิทก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง ถ้าเป็นไปได้ก็ลดละเลิกพวกกาแฟที่มีคาเฟอีนพวกชากาแฟก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวแล้วก็การรับประทานอาหารเนี่ยก็ไม่ควรรับประทานอาหารแบบรับประทานอาหารแล้วนอนแบบนี้นะครับก็ต้องมีเวลาก่อนที่มีเวลากินไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีเวลาในการพักก่อนที่จะนอนแบบนี้ก็จะดีนะครับพูดง่ายๆเราก็ต้องปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารในหลายๆแบบเช่น ลดหลีกเลี่ยงพวกอาหารที่มีคาเฟอีนนะครับพวกชากาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะลดกินอาหารมื้อหนักๆนะในช่วงก่อนนอนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะรับประทานพวกเครื่องดื่มหรือเครื่องดื่มก็ได้เพื่อสุขภาพที่มันมีผลในการทำให้เรานอนหลับได้นะครับอาจจะจิบน้ำอุ่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับจริงๆมันมีอาหารนะครับแต่ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงมันจะมีอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนช่วยทำให้นอนหลับได้ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็แค่เพียงแค่ อย่ากินอาหารก่อนนอนนั่นแหละเพราะว่า มันจะอาจจะทำให้นอนหลับไม่สนิทนะอาจจะต้องกินข้าวก่อนแล้วอาจจะให้อาหารย่อยแล้วค่อยหลับอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารนั้นก็มีปัจจัยเป็นปัจจัยหนึ่งนะบางคนนอนดึกกินอาหารกินขนมแล้วก็นอนเลยแบบนี้ก็ทำให้บางทีหลับไม่สนิทได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อสุดท้ายละ ข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการใช้พวกสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรนอนและจับสมาร์ทโฟนเลยสมาร์ทโฟนเนี่ยเอาไปไว้ที่อื่นเลยหลายคนเนี่ยนอนปุ๊บจับโทรศัพท์ปุ๊บนะครับดูโปรแกรมแชทดูโซเชียลมีเดียนะเปิดภาพ IG ดู รูปของเพื่อนนะครับหรือจะดู TikTok ต่างๆนะพวกนี้ก็ควรจะหยุดไปก่อนนะครับ สักพักหนึ่งแล้วก็นอนไม่ควรจะเอาโทรศัพท์มาไว้ใกล้ตัวที่คว้าแล้วเปิดออกมาดูได้นะครับหลายคนเนี่ยมีความกังวลในการต้องเช็ค LINE นะครับหรือเปิดอีเมลนะหรือต้องดูว่า มีเพื่อนโพสต์ใน IG หรือเปล่าหรือ Facebook อะไรแบบนี้นะครับพวกนี้แหละเป็นทำให้ เรา นอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทเพราะภาวะพะวงนะครับตื่นมาจับสมาร์ทโฟนตื่นมาจับสมาร์ทโฟนนะหรือเป็นแบบโรคแบบติดโซเชียลมีเดียจนเกินไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่ เราจะหลับสนิทได้ดีมากยิ่งขึ้นนั้นข้อที่6ก็คือการ ลดหรือการไม่ใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าใช้สมาร์ทโฟนในขณะที่นอนบนเตียงนั่นเองก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยครับจะเห็นว่า6วิธีเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่เชื่อได้ว่าจะมีส่วนช่วยทำให้คุณนั้นนอนหลับสนิทได้มากขึ้นนะครับหรือหลับสนิทมากกว่าที่เคยเป็นนะหรือ sleeping better นั่นเองครับ